แล้วผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะฮะนี่ก็คือการกลับมาของบิลลี่ <laughs> ก็ นะครับวันนี้พี่จะลองอไปขับเจ้าน้องพายุกันนะฮะ ก็มือถามว่าพี่ยังขับได้ไหมก็มันยังจับแบบนี้นะฮะแต่คือเราจับไม่ได้หุ้มหมดนะ คือเราจับแค่ประคองนะครับ เราจับแค่ประคองนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้เบลเกือพาไปขับรถเล่นนะทุกคน มันเอาคิวตาจับด้วยนะทุกคนในน้ำหนักเก้าสิบโลนะครับผมพี่ก็เก้าสิบโลนะตอนนี้ ของพี่ก็ตอนนี้ยังเป็นลูกเดิมอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ขยับไปไหน ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มือมันยังไม่สมบูรณ์ไงถ้าขยับไปรถมันจะแรงเกินเย้เช่ <laughs> ก็นี่ ตอนนี้ถามว่า มันประคองได้ไหมมันก็ขับได้นะ ดูเกียร์สองอ่ะเอ้าโคตรแรงอ่ะโดโคตรแรงอ่ะเจ๊แค่ทุกคน ไฟเลี้ยวก็ค้างเจ๊โลอ่ะไอ้แม่ย้อย โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะขับพอที่พี่ขับได้นะทุกคนเพราะว่า ถ้ามันเกินเกินตัวไปพี่ก็จะไม่ทำนะครับเดี๋ยวมันจะ อันนี้เกินไปเดี๋ยวมันจะประสบเออเดี๋ยวมันจะแบบเราจะประมาทเกินไปนะเราต้องอยู่ในความประมาทนะครับนี่นี่ดูนี่ดูเย็ดแช่อยู่ในความประมาทเย็ดแช่นี่นี่เอ้ยมาดิ เฮ้ยจังวะฮะทำไมกูดีจังวะ เฮ้ย แม่งไอหมาเวน เย็ดแค่มึงเดินแบบ slow motion มากมึงเกือบไปกับกูอีกแล้วนะ เย็ดแม่ <laughs> เย็ดแค่ ล้อหลังแบบล็อกเลยนะเมื่อกี้ล้อหลังล็อกนิดนึงนะทุกคน แต่ก็ยังเบรกอยู่นะครับผม เราต้องพยายามคุมเบรกให้อยู่ อ้าวดูวัยรุ่นวัยรุ่นขนอมเย็ดเค เราไม่ต้องเติมนะเราเต็มถังนะทุกคนวันนี้เรามาเต็มเต็มร้อยนะทุกคน เฮ้ยใครรอบตัดวะ เย้เช่ เรามาดูวัยรุ่นขนอมกันดีกว่าว่าเขาจะแบบมีความห้าวอะไรกันสักแค่ไหนนะทุกคน อันนี้ก็จะขับรถแบบ ไม่เหยียบพักเท้าหลังนะนั่งซ้อนรถนะครับผม อันนี้ก็แบบน่าจะเป็นลูกเดิมนะครับผม ขับไปบิดหน้าตั้งเลยนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวมันต้องมีสักคันดีวะ มันต้องมีสักคันดีวะ ไอ้เจ๊แค่อันนี้คันเขียวอ่ะเจ๊แค่โอ้ยสวยจัดคันนี้ หัวเถิกนะครับหัวเถิกหรือหัวแหลมไม่รู้ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องนะทุกคน <laughs> ไอเยสไอเยสไอเยส เอ้ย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 มีตีมีเบิ้ลด้วยมีเบิ้ลเอ้ยสุดสุดสุดว่ะสุดว่ะสุดสุดสุด <laughs> โอ้ย
มึงอยากรู้ไหมว่าคันนี้วิ่งยังไง
อ่ะ
พอบิดได้ใช่ป่ะ
พอไปได้อยู่
อ่าเดี๋ยวลอง
เอามาให้กูลองเลยเหรอ
ไม่ก็ลองลองจับกันดู
อ๋อ หมายถึงว่าจะให้คันนี้วิ่งกับคันนู้นหรือว่าให้กูไปขี่คันนู้น กูยังไม่เก็ตไอเบล ตรงไหนวะไอ้แค่เดี๋ยวถามมันอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ของเราก็แรงนะตรงๆอ่ะเนี่ย เนี่ยโอ้ยจะยกหน้าเอาจะยกหน้าเอาดูดิ อ้าวโคตรแรง โอ้ยขึ้นเฉยยัดแค่ ไปแล้วมือกู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววัยรุ่น ไปแล้ววัยรุ่น ไปแล้วไปแล้ววัยรุ่น ไปแล้วไปแล้ววัยรุ่น ไปแล้ววัยรุ่น ไปแล้วเว้ย วู้ฮู้ ไปแล้ววัยรุ่น โอ้ยรถกระบะเบรกเย็ดเช่ รถกระบะแม่งเบรกว่ะเฮ้ย กูเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
เกือบทันแล้ว
เออ กูเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
เกือบทันแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออมันเหลืออีกประมาณสัก ไม่ถึงรถกระบะนี้แล้วอ่ะ
โอ้โหเย็ดเช่
กูปล่อยมึงไปไกลโคตร
เออมึงปล่อยโคตรไกล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตรงนี้ดิ ชีวิตร้อยยี่สิบเอ็ด
โห ไอ้เหี้ยลูกเดิมนะเว้ย
ใช่
ไอ้ศาสตร์น้ำหนักเก้าสิบด้วย
กูแปลกใจตรงนี้แหละชีวิตร้อยยี่สิบเอ็ดของมึงร้อยยี่สิบหกอ่ะเดี๋ยวลองออกพร้อมกันดู
เออ
เออ
ว่ะ
ถ้าอยากรู้ว่ารถวิ่งยังไงเดี๋ยวไปดูที่ช่องพี่บิลลี่นะครับ
อ่า
เก้าสิบ รถพี่เบสกับพี่บู อยากเอาไปดู รถแม่งแน่นอน เดี๋ยวดู คิวตากัน ไอ้เหี้ยบินไม่ใช่ละ พี่รถไอ้เหี้ยนี่หลอน
ว่า คิวตาเท่าไหร่
คิวตาร้อยยี่สิบสองเลย
คิวตาลูกเดิมร้อยยี่สิบสอง
เอออันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดมันเป็นไปได้ไงเอ้า
โอ้โหเหี้ย
ตาไม่ต้องแข็งกว่าโทรศัพท์
คิวตาแม่งไอแน่นอนสุดแล้วกูบอกเลยเฮ้ยคิวตาร้อยยี่สิบสองว่ะทุกคนไอเชี่ย มาว่า ลูกเดิมนะครับ ดู เฮ็ดเค
บิน รถอ่ะความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งพันหกเมตร
ฮะ
พันเมตรพอดีเลย
พันเมตรเป๊ะพอดีเลย
พันเมตรพอดีเลย
โอ้โหเหี้ยโคตรโคตรไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ไกลเอาเรื่องนะเนี่ย
ไม่พันเมตรนี่ถือว่าเร็วนะ
เออ พันเมตรเป๊ะเลยใช่ป่ะ
ใช่พันเมตรเป๊ะเลย
โอ้โหเหี้ย
น้ำหนักเก้าสิบโลนะ
เก้าสิบด้วยถ้าน้ำหนักห้าสิบจะเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย
เย้เช่
ก็น่าจะต้องมีร้อยยี่สิบห้าบวก
วู้ฮู้ ไปได้ไปได้
เรือไม่ค่อยได้อะ
เดี๋ยวเราต้องไปก่อนหน้ารถเก๋งอะ
เฮ้ยจริงๆเราต้องไปแล้วต้องไปได้แล้ว
ไปเลย
ไปดิ นั่งขับไปเลย
มา
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยมันไปแล้วว่ะ มันไปแล้วว่ะ เอ้ย กูตับปี มาแล้วกูมาแล้วเวล เออไปไปลูกพ่อไป ลูกพ่อไป ไปเว้ยไปเว้ย ลูกพ่อไปไปผมน้ำหนัก หนักกว่าผมจะจืดนะทุกคน หนักกว่าประมาณ ห้ากิโลนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นความต่างไหมน้ำหนักต่างกันแค่ห้ากิโลนะ ผมจะแบบแซงหน้ามันผมจะแบบขึ้นมานิดหนึ่งเอง อันนี้คือน้ำหนักนะครับ คุยกันเรื่องน้ำหนักนะเพราะว่าผมหนักกว่ามันนะเอ้ยไอเบียวหนักกว่านะ
ได้
ได้เท่าไหร่
ฮะ
ได้เท่าไหร่
หน้าไม้เหรอ ร้อยสาม จี พี เอส
ร้อยสาม จี พี เอส นั่ง
ถือว่าช้าถือว่าช้า
นั่งขับอะนะ
นั่งขับนั่งขับ
มันก็ได้อยู่นะกูว่า
ไม่ได้
เออ
ของมึงนั่งขับร้อยหกร้อยแปดแล้ว ตอนไป
เหรอ
test อะเออ แต่ จี พี เอส วันเนี้ยแม่งแข็งจริง
เออ
แข็งแข็งกว่าคิวตาย โอเคขากลับมา
โอเค ดูตอนขากลับนะ น้ำหนักบเบลเกิดหนักกว่าประมาณห้ากิโลนะครับผม ที่ไล่กันอยู่นี่ประมาณ คนขับเก้าสิบโลหมดผมประมาณแปดเก้านะแปดเก้ากิโลแปดสิบเก้ากิโลนะครับ ก็ถือว่าเกือบจะเก้าสิบแล้วอ่ะบักเบลคือมันเก้าสิบห้านู่น <laughs> มันหนักกว่านะครับผม เบลคือเปิดคิวตายอยู่นะทุกคน
โอเคพร้อม
เอาเด้ เอ้ย เอ้ย ไปแล้วเว้ย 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 โอ้ย วู้ โอ้ยโคตรเลยอ่ะ โคตรอ่ะ โคตรอ่ะ ตอนนี้อาศัยดูดลมนะ ตอนนี้อาศัยดูดลมนะผม โอ้ยรอบนี้โดนมาทุกคน แรงจริงไอ้เหี้ย แอล อี ดี ยัดแค่สวนขึ้นมาแบบวู้เลยยัดแค่ ไอ้เหี้ยแม่งสวนมาเลยไอ้แค่ ขนาดน้ำหนักหนักกว่าผมนะทุกคน
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้มึงน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณแปดสิบเก้า
มันก็ไม่ห่างกันแล้วเรื่องน้ำหนักไม่ห่างกัน
มึงเท่าไหร่
ของกูเก้าสิบกว่า
เออ
เก้าสิบสอง
เออ
นิดหน่อยไม่เป็นไรอันนั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดู
เอ้ยเชื่อแต่มึงสวนขึ้นมาเลยเย็ดเช่
สวนเร็ววะ
เออ
มึงคิดดูร้อยหก จี พี เอส
ไอ้เหี้ยมันหลอนละ
มึงว่าใช่ปะ
มันหลอนละไอ้เหี้ย
จี พี เอส
เออ
เดี๋ยวมึงมาดูคิวตา
คิวตาเท่าไหร่ มันหลอนนะเมื่อกี้กับเมื่อ เมื่อกี้กับตอนนี้ไม่เหมือนกัน
คิวตาร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าเกือบร้อยยี่สิบ
ไอ้เหี้ยยังหลอน
เฮียเอาเอาเป็นว่าเอาคิวตานะทุกคนเพราะว่าคิวตามันแม่นยำสุดละนะครับมันแม่นยำที่สุดละไม่งั้นเขาไม่ซื้อมาลองกันหรอกเครื่องละหมื่นกว่าบาทนะทุกคนจับ พี เอส จับ จี พี เอส โดยเฉพาะ
ร้อยสิบห้า จี พี เอส คิวตา
มึน
ไปดิ
นี่เลย มันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะทุกคนคือมันหมดแรงแล้วนะครับผมอันนี้คือรถแบบว่ามันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะทุกคน <laughs> บอกว่าหมดแล้วทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ไล่สเตอร์นะ แต่มันเหมือนเออแต่มันเหมือนกับว่ามันเหมาะสำหรับน้ำหนักผมแล้วอ่ะ ไปต่อครับผม ผมยังไปพะวงกับเรื่องมือมือมันต้องกางอย่างนี้ตลอดแล้วแบบมันต้านลมไง ถือว่าได้ปลดปล่อยแล้วนะครับถือว่าการกลับมาของบิลลี่ก็ขับรถครั้งนี้แบบไม่มีคลัตช์นะฮะถ้าขับคลัตช์ก็ยังไม่ค่อยจะได้แต่ถ้าเป็นคลัตช์คลัตช์แบบนิ่มๆมาได้แต่ถ้าเป็นคลัตช์แข็งไม่ได้นะทุกคน มันแบบมันยังแรงแรงกดยังไม่มีนะ เนี่ยมันต้องกดสองนิ้วนะครับผมแต่คือมันก็ยังขับไม่ได้ขับรถไม่มีคลัตช์ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคละนะ กลับมาได้เร็วขนาดนี้นะครับผม ผมผ่าวันที่ ผมออกโรงพยาบาลประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้า แล้ววันนี้เอ้ยประมาณวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละ แล้วมามาวันวันนี้ประมาณวันที่ห้านะครับผ่านไปประมาณสิบกว่าวันนะครับผมขับรถได้แล้วนะฮะหลังจากผ่าตัดนะครับผม โอเคก็ถือว่าโอเคละถือว่าฟื้นสภาพ นิ้วได้ค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปอ่าไม่รู้ว่าหมอเขาจะถอดเหล็กหรือยังนะครับผมเดี๋ยวเขาต้องให้ไปให้หมอเขาดูเพราะว่าหมอเขานัดวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ขอบคุณมากและสวัสดีครับเพราะว่า เดี๋ยวพยายามฟื้นฟูตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ตอมทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับผม
So you're still thinking of me, just like I know you should.
I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in it.